วีณาคิดว่าเราทุกคนควรควบคุมนะคะสิทธิการครอบครองปืน รัฐบาลจะต้องตระหนักในเรื่องนี้ ไม่ปล่อยให้เด็กหรือคนที่ไม่มีวุฒิภาวะมามีสิทธิในการครอบครองปืน เพราะมันจะทำให้เกิดการฆ่าและการนองเลือดในสังคมไทย เราจะต้องควบคุมไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในสังคมไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ